วันนี้เป็นยังไงบ้างพี่เบียร์สนุกไหม
สนุกมากมีของให้ดูเยอะแยะเลย
เป็นไง ตาแตกไหม
ตาแตก
กี่บาทราคา
ราคาแบบ
ราคาถูกสุดอะถูกสุด
สุดๆตัวละห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทแม่
คือแบบว่า
ซื้อไปก็คุ้มอ่ะ ซื้อไปแบบคุ้ม
คุ้มไหม ใส่ทีเดียวก็คุ้มนะห้าบาท
ใช่ ใช่
อืม
ให้เวลาวันหนึ่งก็ยังไม่หมดเลย
ใช่ไหมเดินจนแบบขาลากเลยนะ
ใช่ เดินเจอขาลากเลือดก็เริ่ม
เมื่อกี้เราแบบว่าได้อะไรมาในกระเป๋าอะในถุงอะ
ตัวละสิบบาทค่ะได้แบบ
เนี่ย ตัวละสิบบาทจ้า
ได้มาหกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัวเสื้อสูท
สวยมากสุด
กางเกงก็สวย
สูตรสิบบาททุกคน
สิบบาท
แบบถูกมาก
ถูกมาก ไปซื้อที่ไหนวะ
ใช่
ซื้อที่ไหนได้
ซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว
สูทสีน้ำตาลสีแบบว่ามินิมอลนะ
มินิมอลค่ะ earth tone
earth tone นะ
อ่า
ได้นะ โอเคค่ะลูก เดี๋ยวเราไปสู้ต่อนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ไปดูต่อนะ เพราะว่าเรางบเราอะเท่าไหร่นะสองร้อยใช่ไหม
งบเราสองร้อยใช้ไปร้อยสามสิบ
เรา อ่ากระเป๋ารอบแรกเนาะสองใบ
ใช่
ใบละยี่สิบกับห้าสิบเจ็ดสิบนะ
ใช่
เมื่อกี้ก็เสื้อผ้า
เสื้อผ้าอีกหกสิบ
ไม่ใช่เจ็ดสิบดิ
เจ็ดสิบอ่าไปร้อยสี่สิบ
เจ็ดสิบก็เป็นร้อย
ร้อยสี่สิบเมื่อกี้กระเป๋าสองใบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แล้วก็อันนี้อีกเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบ
ใช่
ตอนนี้เราเหลืองบอยู่ที่ หกสิบ หกสิบบาทนะ
ใช่ค่ะ
หกสิบบาทนะคะ โอเคหกสิบบาทนี่คือแบบ ต้องไปตามต่อนะ
จะได้อีกกี่ตัวแม่
ได้กี่ตัวก็ไปลุ้นกันนะ
โอเคทุกคน
โอเคไปค่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
แม่ก็มีไงที่บ้านเอาอีกเหรอ
แบรนด์อะไรแม่ Uniqlo
Uniqlo ไง เปีย
อืม
เปีย
อือหือ
แตกไหม
แตกเจน
แตกแตกจ้ะ เปียนี้แบรนด์อะไรลูก
ไม่รู้ <laughs>
ไม่รู้ No brand แต่มีแบรนด์อยู่แหละแต่อ่านไม่ออก
น่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นหรือเปล่า อุ้ยมันน่ารักอยู่นะ อืม
มันเข้ากับฉันเหรอเธอ
เข้า
เปีย
โอ้ my god
สิบบาท โอ้ my god เฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม
น้องหล่นลงไปข้างล่าง น้องหล่นลงไป
ตัวนี้ก็เก๋นะ แต่ว่าแบรนด์อะไรไม่รู้
เฮ้ย เปียมันโดนตัดแขนหรือเปล่าเนี่ย
ให้มาแค่แขนเดียว
เปียมันโดนตัดแขน
<laughs>
ไม่ใช่ ตายหรือเปล่า เปียสิบบาท
อืม
มันคันอยู่นะ
อะไรนะ
มันน่าจะคันแหละ
เออ ใช่ ไม่ ข้างในไม่น่าคันนะ
ข้างในไม่คันลูกแต่ข้างในร้อน
ใช่ <laughs> เอาไปใส่กับแอร์ไงแม่ เบลพี่มองเห็นตัวนี้ สิบบาท พี่เปียสิบบาท
เวอร์มาก แม่สิบบาทเอง
มันก็ต้อง ซี เอฟ ไปเช็คค่ะลูก อุ้ย
โอ
อะไรวะ
้มันเวอร์นะ <laughs> มันเวอร์นะ
วันเวอร์เหรอ สิบบาท หนักมาก ถ้าซื้ออยู่ที่ร้านก็ไม่สิบบาทนะคะ เปียสิบบาท อีกแล้วค่ะ
อืม มีแต่แบรนด์ทั้งนั้นเลย
บาทเรา อุ้ย เฮ้ยมันน่ารักนะ
น่ารักนะ ดูข้างหลังสิ
มันได้นะ
เออ
ดูดิ ดู detail ข้างหลังดิ เฮ้ยเปีย มันได้
อืม น่ารัก
มันน่ารักนะของแบรนด์อะไรอ่ะ
มีแบรนด์อยู่แหละ แต่ว่าเขาไม่ติดป้ายเปล่า
นี่ไงลูก มันเป็นแบรนด์ของเกาหลีแหละ แม่สวย นั่นแหละ เอาไปแล้วสิบบาท เอาเธอไม่เลือกนู่นอีกร้านนี้สิบบาท
อุ้ยแม่เดรส น่ารักนะ
อุ๊ย มันแบบว่า
น่ารัก
เธอเอาไหมอ่ะ
ไม่เอา มันได้มาแขนเดียว มันแฟชั่นนะ จะชอบอยู่แต่ว่ามันรัดลูก
เปีย สิบบาทอีกแล้วเปีย
ว้าว
ว้าว สิบบาทจานนี้โคตร อืม อ่ะ
โอ้
แต่ว่ามันเลอะว่ะพี่เปีย แต่ว่ามันสวยนะเว้ยมันสวยนะ
สวยอ่ะมันก็จะไม่ซักออกละแม่ ภาพเหลืองออกไหม
มัน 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 มันออกนะ แต่เอวมันใหญ่ว่ะ ใส่ไม่ได้ สิบบาทไหมเธอ เฮ้ย พี่เปียกางเกงได้ไหมลูก
ไม่ได้ ได้นะ แต่ว่าเปียไม่ชอบ
ได้นะ เอาไปค่ะ เอามาอีกซิลูกมี <laughs> มีอีกไหมกางเกง เอามาอีกสิ ส่วนมากราวนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Uniqlo หมดเลย
อืมมีแต่แบรนด์แม่
ของ Uniqlo ทั้งนั้นเลยนะ สิบบาท ออกนะ มันได้นะ
สวย สวย
มันได้ มันได้เฮ้ย
งบเราเท่าไหร่นะแม่ อุ้ย
งบเราสองร้อยบาท เราใช้ไปเท่าไหร่แล้วลูก เจ็ดสิบ เราเหลือร้อย เราเหลือร้อยสามสิบบาทนะ เฮ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูตัวนั้น
น่าจะคัน
เปียวเอ้ยเบลเธอใส่ได้ปะ เออมันคันไหม คันคันไหม
น่าจะคัน
น่าจะใส่ไปคันไปสูตรแต่ว่ามันเป็นสีเทาอ่ะ เธอแต่มันได้ไหมมันต้องเป็นสีดำใช่ปะแต่ไปคาเฟ่อ่ะ
อยากได้สีดำอ่ะ เป็น มันตัวเล็กไปไหมอ่ะ
เธอลองไหมแกสิบบาทเองอ่ะ
ดูนี่จะบอกอ่ะตาแตก
สูตรอะไรสิบบาท
ตัวเล็กอยู่นะเขียนรอยแล้ว
เหรอเล็กเหรอไม่เสื้อมันพอดีอ่ะเธอนั่นแหละ <laughs> ได้ไหมเธออุ้ยเปียหันหลังมาดิมันติดแขนไหมได้ไหมลูกนั่งได้
ไม่ไม่น่าได้เฮ้ยแต่มันก็มันก็ไม่ได้ติดขนาดนั้น่
มัน ใช เปียสิบบาท
สิบบาทหรอ มันได้ใช่ไหมแม่
สิบบาทมันได้มากลูก
หรอ
มันสิบบาทแล้วมันก็เข้ากับกางเกงเธอมากสิบบาทน่ะ
โอเค
มันได้นะ
ได้ก็เอาไปก่อนเนาะ
เอาไปก่อนค่ะใส่ได้ไม่ได้เอาไปก่อนสิบบาทสิบบาทเองนะคะ
โอเค ตัวนี้
เอฟค่ะพี่เปียเจอเนื้อคู่นะคะ
ชอบมากโทนสีนี้แกชอบมาก
เรามา ชอบมากเสื้อแบบนี้เนาะ Uniqlo หรือเปล่าลูก
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่าพี่เปียก็จัดไปเลยสิคะหรือว่ามันใหญ่โคร่งนะลูก
ใหญ่ไหม
มันตกอ่ะหรือแล้วแล้วมันต้องใส่เสื้ออะไรอ่ะ
ใช่ถ้ามันพอดีมันจะนั้น ก็ใส่เสื้อที่เป็นเสื้อกล้าม ไม่ก็สายเดี่ยว
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่ามันใหญ่แม่เสียดาย
มันใหญ่อ่ะลูก
ดูดิ
มันตกอ่ะมันตกไม่ได้ไม่ได้
แต่ถ้ามันรัดรูปมันจะพอดี
เธอต้องไปกินให้เยอะกว่านี้เธอถึงจะใส่ได้นะ
เราซื้อเสื้อที่เล็กลงไม่ได้เหรอ
แต่ตัวนี้ <laughs> ก็ได้นะ <laughs> ตัวนี้ก็น่ารักแบบว่ามีเลอะนิดนึงน่าจะซักออกน่าจะซักออกพี่เปียกระโปรงเกามากลูกตัวนี้
นี่เสียดาย อันไหนอ่ะ
เกามากเกามากจ้า